อะไร เสื้อเขียวจะอะไรกับเขา ดู
ตู้เย็นรกไปหมดนี่ ไม่มีที่ว่างเลย
ลูกชี้อะไร
ช่วยถือหน่อย
ไม่ว่าง จะไปห้องน้ำ
ก็ถือก่อน โอ้ย
เดินอ้อมไปอ้อมมาอยู่ เนาะ มา มาเข้าถือ แกะอยู่ครึ่งวัน
นี่กี่กระล็อกนะ สอง
เด็กตัวนั้นดีสามอะ
ไม่
เอาไว้กิน เออ ก็สองกระปุก ค่อยแกะอยู่ครึ่งวัน สองกระปุกนี่ นี่ นี่ เอาไปเฮ็ดสัง คือย่างเขาลอยเขาเร็วไปแล้ว
รักษา
เพิ่นสิเอาไปกินบ่
เออ อะไร
เพิ่นสิกินหมดบ่นี่
หมดเลย
อุ้ย คือแต่แท้สิกินหมดว่าซั่น มันคืออะไร กล่องอะไร เอามาเปิดให้ดูหน่อย กล่องอะไร กล่องอะไรของเธอ
นี่
ปาติโท
ไหนชิมสิ
ควร ควร พอแต่เปิดก็งุบปากใส่ปากโลด
มันก็หวานนะ หนุ่มใส่
โอ้ย จับใส่เถอะอัน ข่อยสิแล้วอยู่บ่มื้อนี้
แล้ว นี่เลย
ข่อยว่าเค็มขี้มือเจ้าคัก
ๆ แต่บ่ต้องใส่เกลือนะ
เจ้าจะทำสมูทตี้อันขนุนเหรอ
ไม่ ก็จะกวน
เอ้า แต่จะเอามาปั่นนะนี่ เจ้าคือบอกว่าเจ้าจะกวน
ลดเวลาหน่อยนะ เอากระปั่นก่อน เราจะเอาไปกวน
เอาน้ำใส่ด้วยนี่ เปิดน้ำใส่สักหน่อย
แม่น ใส่น้ำสักนิด
พอ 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 ขวดนี้นะต้องให้ใส่ให้ครบอันนั้นได้ ใส่เกลือเข้าไปต้อยหนึ่ง
เดี๋ยวเอาซอสก่อน
หายังอีกแล้วบัดนี้
ไปใส่ละเกลือค่อยนะ
โอ้ย
ใส่ไปคำนี้
ใส่น้ำตาลไปน้ำ พอแล้ว มันสิหวานโพด นี่เจ้ากับปิดฝา
ปิดฝาแล้วก็
พร้อมปั่น
อ๋อ ยังเสียบปลั๊กเลย
ไปบ่ บ่ไป ใส่น้ำ ใส่น้ำ ใส่น้ำนี่นะ น้ำอยู่นี่นะ คือบ่เอาน้ำแล้วนะ สิลุกไปใส่ นั่งลง เออ
ไปเอา อันนี้มันบ่มีพายไง มันเลยบ่มีอย่างกดลง
เอาขี้ไปสั่น เอ๊ะ มันก็ได้อยู่ เขย่ามันดีกว่า เออ รถสิปั่นแบบตันตึกก็สิตันตึกอยู่หั่น เออ บ่จักเขยงเขย่า ถ้าบ่บอกก็สิอันกุมอยู่หั่นเด้บัดนี้ ละเอียดยัง ละเอียดยัง พอแล้ว พอแล้ว ไป
เดี๋ยวมันยังบ่ละเอียด
มันละเอียดแล้ว มาเทนี่ เทเตรียมกวน เพื่อ
กวนไปเลยนะเจ้าน่ะ
มื้อนี้สิแล้วยามใด ขณะนี้เวลา
โอ้
จักทุ่ม
3 ทุ่ม 15
3 ทุ่ม 15 เราจะกวนเสร็จกี่โมงกันเหรอจ๊ะ เราใช้เตาถ่านนะจ๊ะ
รอมันเดือดก่อน
เออ นั่นไง รอมันเดือดมันก็เดือดเลยนะ เชิญกวนค่ะ เบาๆ นะจ๊ะ ถ้าเตาแตกนี่ ไม่มีใครได้กินเลยนะจ๊ะ
ก็เลยงาน
เพราะว่าเตาข้อยมัน อันเขาเอิ้นหยังนะ มันร้าวแม่นบ่ แล้วเจ้าเอาอันนี้ผูกไว้แม่นบ่ เอาลวดผูกไว้
อยู่แล้วมันเก่าแล้ว
เออ มันเก่าแล้ว ถ้ามันแตกนี่บ่มีไผได้กินเลยมื้อนี้นะ โอ้โห นี่ เฮาก็สิกวนไปเรื่อยๆ เลยแหละ
เป็นได้ใด ใกล้สิได้หรือยัง
มาถึงกลางทางแล้ว ยังไม่ได้ แต่ใกล้แล้ว มันเริ่มงวดแล้ว
ก็นะขี้เกียจทำแล้ว แต่ข้อยชอบกินอยู่
อันนี้ก็สิกวนไปเรื่อยๆ จนมันแห้ง อันนี้ยังบ่แห้งเด้อนี่ แต่ว่ามันมาได้แบบครึ่งทางแล้ว มันเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว
ค่อยถนัดแต่กินนะ กลิ่นมันเริ่มหอมแล้วแหละ
เดี๋ยวอีกสักพักนึงก็น่าจะได้แล้วแหละ
โอเค แล้วค่อยมาเบิ่งกันใหม่ โอ้ เบิ่ง กวนไปประมาณเท่าไหร่นะ 3 ชั่วโมง
ในที่สุดเราก็จะหย่าแล้ว ไป พอ
หนึ่งกระทะเหลือเป็นก้อนไว้ส่ำนี้
แล้วละ พอ พอ
เมื่อยแล้ว ไป
ออกครึ่งมื้อ คนอีก 3 ชั่วโมง โอ้ย ได้สามกระปุกส่ำนี้แหละ ข้อยสิไปหลับไปนอนแล้ว